กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กำหนดให้มีการคัดเลือกสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม เพื่อรับถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งคณะกรรมการได้ดำเนินการพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบกิจการเสร็จสิ้นแล้ว จึงขอประกาศรายชื่อสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังต่อไปนี้ สถานประกอบกิจการขนาดใหญ่ได้แก่ บริษัทซีเฟรชอินดัสทรีจำกัดมหาชน จังหวัดชุมพร สถานประกอบกิจการขนาดกลาง ได้แก่ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ศูนย์ปรับปรุงพันธุกรรมกุ้งปะทิว จังหวัดชุมพร สถานประกอบกิจการขนาดเล็กได้แก่ บริษัทกรุงเทพสกรีนจำกัด จังหวัดราชบุรี ทั้งนี้ประกาศณวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่